สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการหารนะคะ วันนี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 27 นะคะ แบบฝึกหัด 6.11 โจทย์ปัญหาการหาร เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อ 1 แก้วตามีซาลาเปา 12 ลูก แบ่งให้เพื่อน 5 คน คนละเท่าๆกัน เพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละกี่ลูก และเหลือซาลาเปากี่ลูก ส่วนที่โจทย์ถามก็คือเพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละกี่ลูก และเหลือซาลาเปากี่ลูก ส่วนที่โจทย์บอกนะคะ แก้วตามีซาลาเปา 12 ลูก แบ่งให้เพื่อน 5 คนคนละเท่าๆกัน แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีหารนะคะ ถ้าดูจากภาพประกอบมีซาลาเปาอยู่ทั้งหมด 12 ลูก แบ่งให้เพื่อน 5 คนก็จะได้คนละ 2 ลูกนะคะ แล้วก็เหลืออีก 2 ลูก ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 12 หารด้วย 5 เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราก็จะดูว่า 5 คูณอะไร ไม่เกิน 12 นะคะ ก็จะได้ 5 คูณ 2 เป็น 10 นะคะ 10 แล้วนับให้ถึง 12 ค่ะ 10 แล้ว 11 12 เหลืออีก 2 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าเพื่อนจะได้ซาลาเปาคนละ 2 ลูก และเหลือซาลาเปาอีกกี่ลูกคะที่ลบได้ 12 ลบ 10 เหลือ 2 ก็จะได้ว่าและเหลือซาลาเปา 2 ลูก ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อ 2 เลยค่ะ แพรวมีดอกบัว 25 ดอก จัดเป็นกำกำละ 3 ดอก แพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำ และเหลือดอกบัวกี่ดอก โจทย์ถามนะคะ แพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำ และเหลือดอกบัวกี่ดอก ส่วนที่โจทย์บอก แพรวมีดอกบัว 25 ดอก จัดเป็นกำกำละ 3 ดอก แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธี หารประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 25 หารด้วย 3 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 3 คูณกับอะไร ไม่เกิน 25 นะคะ ก็คือ 3 คูณ 8 เป็น 24 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าแพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมด 8 กรัม 3 คูณ 8 เป็น 24 24 แล้วนับต่อไปถึง 25 ค่ะ 24 แล้ว 25 และเหลือดอกบัวอีกกี่ดอกคะ 1 ดอกค่ะ ก็จะตอบได้ว่าแพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมด 8 กรัม และเหลือดอกบัว 1 ดอก เป็นยังไงบ้างคะ โจทย์ปัญหาการหารไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ